บารมีของเรามันยังไม่เต็ม มันยังไม่แข็งแกร่ง เรียกว่าเรายังไม่เก่งนะ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะต้องเอาอรหันต์มรรคผลนิพพาน แต่ปรารถนา ถึงไม่ถึงก็อีกเรื่อง เพราะการจะดับเขาเรียกว่านิวรณ์ห้าไม่ใช่ของง่าย ไม่ใช่ดับกันได้ง่ายๆ อย่างเราๆ นี่อินทรีย์ยังไม่แก่กล้า จะไปดับทุกข์อุปาทานทุกข์กิเลสตัณหาอย่างไรกันล่ะ ดับไม่ได้ อย่างน้อยพระอาจารย์ว่า เอ๊ะ เราก็มาเจริญอานาปานุสตินะ แล้วก็อยู่กับลมหายใจ แล้วเราก็เอาลมหายใจนั่นแหละ มาหยุด หยุดอยู่กับลมหายใจ หยุดออกจากทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งลมหายใจเรามันสงบเพียงพอแล้ว เรียกว่าแค่มีตัวตามรู้ตามดู ก็เพียงพอแล้ว ค่อยสร้างสมบารมีไปทีละเล็กทีละน้อย ไอ้ปุ๊บปั๊บจะให้หลุดจากกิเลสตัณหาอุปาทาน ละความโลภความโกรธความหลง ละความเป็นตัวเป็นตนนะ แล้วเขาเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นอวิชชา เขาไม่ใช่ละกันได้ง่ายๆ เขาต้องสร้างสมบุญบารมี สร้างสมอินทรีย์ให้แก่กล้า กว่าจะถึงวันตัดได้ ปลงได้ วางได้ ละได้ สิ้นทุกข์กิเลสตัณหาอุปาทาน โอ้โห ต้องสร้างสมบารมีจริงๆ นี่แหละ ฉะนั้นแล้ว พระอาจารย์มาพิจารณาดูแล้ว โอ้ ไม่เห็นจะต้องลุกขึ้นมาทะเลาะกับสิ่งใด ต่อให้เราเป็นพระพุทธเจ้า คนก็เบียดเบียนกันอยู่ดี ห้ำหั่นกันอยู่ดี ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บ ว่าพระพุทธศาสนาจะไปเทศนาทำให้บุคคลคนนั้นบรรลุธรรมเลย มันไม่ใช่ กว่าอริยสาวกจะมาบรรลุธรรมได้ เขาต้องสร้างสมอินทรีย์ สร้างสมบารมีมา ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ กี่กัปกี่กัลป์